ด้วยพัดลมขนาดเล็กแบบพกพาจาก Ulanzi ตรวจวัดอุณหภูมิได้ จากนี้ไป iPhone iPad Android และเครื่องเล่นเกมของเราจะไม่ร้อนอีกต่อไปครับ สวัสดีครับ หนึ่งในปัญหาที่ผู้ใช้สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือเครื่องเล่นเกมต่างๆต้องเจอนั่นคือ เมื่อใช้งานหนักๆ ใช้งานนานๆ เช่น เวลาที่เราเล่นเกม ถ่ายคลิป ถ่ายวิดีโอ หรือใช้งานแอปที่มีการประมวลผลเยอะๆ เครื่องทำงานหนักขึ้น ทำให้เครื่องร้อน เฟรมเรตเกมตก และยังส่งผลให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็วขึ้นอีกด้วยครับ หนึ่งในวิธีแก้ไขง่ายๆและได้ผลนั่นคือ การใช้พัดลมระบายอากาศที่ออกแบบมาสำหรับสมาร์ทโฟน ในการช่วยระบายความร้อน ซึ่งพัดลมเหล่านี้มีให้เลือกใช้มากมายหลากหลายรุ่น วันนี้ผมมีอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้มากๆ ด้วยจุดเด่นที่ไม่เหมือนใคร ระบายความร้อนได้ผลดีมาก กับ Ulanzi Camera Cooling Fan แม้ว่าพัดลมรุ่นนี้จะไม่ได้ออกแบบมาสำหรับมือถือหรือแท็บเล็ตโดยตรง แต่ก็เอามาใช้กับสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต และเครื่องเล่นเกมต่างๆได้โดยตรงเลยครับ ในคลิปนี้เราจะไปแกะกล่องรีวิว และใช้งานในส่วนการใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต และเครื่องเล่นเกมเป็นหลักนะครับ เราไปดูที่ตัวกล่องกันเลยครับ ออกแบบมากระทัดรัด เรียบง่ายสุดๆ ในโทนขาวดำ ไม่มีสีสันอะไร ด้านหน้ามีรูปตัวพัดลมที่มีให้เลือกสองสีคือ สีดำและสีเงิน ด้านหลังมีรูปประกอบเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เราไปแกะกล่องแล้วไปดูข้างในกันเลยครับ ภายในกล่องจะมีตัวพัดลมขนาดเล็กมากๆ น้ำหนักเบา ออกแบบมาได้สวยงาม น่าใช้ พร้อมกันนั้นก็มีสายชาร์จแบบ ยู เอส บี เอ เป็น ยู เอส บี ซี สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ให้กับตัวพัดลมด้วยครับ ใช่ครับ พัดลมรุ่นนี้มีแบตเตอรี่ในตัว ทำให้เวลาใช้งานไม่ต้องเสียบสายค้างเอาไว้ให้เกะกะ เวลาเล่นเกม ถ่ายวิดีโอทำได้ถนัดมือ ไม่มีสายอะไรห้อยไปมา หรือเวลาใช้งานร่วมกับเครื่องเล่นเกม ใช้งานกับกล้องดิจิตอล ก็ไม่ต้องเสียบสายชาร์จอะไรให้ยุ่งยากครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่รายละเอียดของตัวพัดลมกันครับ แต่ตอนนี้ในกล่องยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะด้านล่างโฟมที่บุเอาไว้ ยังมีเอกสารแผ่นพับ แนะนำการใช้งานในภาษาต่างๆ มีภาษาอังกฤษ แต่ไม่มีภาษาไทยนะครับ แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงไป เพราะการใช้งานง่ายมากๆ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ นอกจากนี้ยังมีแผ่นสติกเกอร์ดำๆสองแผ่น ทั้งสองแผ่นนี้จะเป็นสติกเกอร์สำหรับการยึดติดพัดลม ใช้สำหรับติดบนกล้องดิจิตอล และเอาพัดลมติดเข้าไปอีกทีนั่นเองครับ ภายในกล่องเตรียมสำรองสติกเกอร์เอาไว้ให้สองแผ่น เวลาที่เปลี่ยนกล้อง หรือใครมีกล้องสองตัวก็ติดแยกกันได้ครับ สำหรับใช้งานร่วมกัน แต่สำหรับการใช้งานร่วมกับ iPhone iPad Android หรือเครื่องเล่นเกม สามารถติดเข้าไปด้านหลังเครื่องได้เลย ไม่จำเป็นต้องใช้สติกเกอร์สีดำทั้งสองแผ่นนี้ครับ เราไปดูที่ตัวพัดลมกันเลยครับ ตัวพัดลมมีขนาดเล็กมาก เมื่อลองเทียบกับขนาดของบัตรที่มีขนาดเท่ากับบัตรเครดิต เพื่อนๆจะเห็นว่าพัดลมเล็กกว่าตัวบัตรอีกครับ ตัวพัดลมมีความกว้าง เจ็ดจุดสอง เซนติเมตร สูง ห้าจุดสองแปด เซนติเมตร และหนา หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร เท่านั้น วัดจากส่วนที่หนาสุดนะครับ ถ้าวัดจากส่วนที่บางสุดจะหนาที่ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร น้ำหนักชั่งเมื่อเช้าอยู่ที่ ห้าสิบแปด กรัมเท่านั้น เบาแต่แข็งแรงมากๆครับ เพราะตัวกรอบพัดลมนี้ผลิตจากอลูมิเนียมไม่ใช่พลาสติกนะครับ ความแข็งแรงทนทานหายห่วงได้เลยครับ เวลาพกพาไปไหนต่อไหน ใส่กระเป๋ากางเกงได้สบายๆ ไม่ต้องห่วงว่าพัดลมจะแตกหักง่ายๆครับ หนึ่งในคุณสมบัติที่ยืดหยุ่นของพัดลมรุ่นนี้คือ เราสามารถเลือกโหมดความแรงในการหมุนได้สองโหมดนะครับ เลือกใช้ปรับความแรงให้เหมาะกับสถานการณ์ที่ต้องการใช้งานได้ ร้อนมากก็หมุนแรง พอความร้อนลดลงก็ปรับให้หมุนเบาลงได้ ที่สำคัญเห็นเล็กๆแบบนี้ พัดลมรุ่นนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ในตัว ด้วยความจุ สองร้อย มิลลิแอมป์ใช้งานแบบไม่ต้องเสียบสายได้สะดวกสุดๆเลยครับ เราไปดูกันต่อที่ตัวพัดลมครับ ด้านหน้าจะพิมพ์แบรนด์ Ulanzi สีขาวให้ทราบ ตัวพัดลมจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ ส่วนด้านขวามือจะมีพอร์ต ยู เอส บี ซี สำหรับเสียบชาร์จแบตเตอรี่ ปุ่ม power สำหรับเปิดปิดการใช้งานและเลือกโหมดในการหมุนของพัดลม ด้านบนจะมีหน้าจอแสดงผลการทำงานของพัดลมด้วยครับ เราไปดูที่ด้านหลังของตัวพัดลมกันครับ ด้านหลังจะพิมพ์ข้อมูลสเปคของตัวพัดลม พร้อมจุกยางสำหรับยึดติดถึง หก จุด ให้เรายึดติดกับกล้อง ติดกับด้านหลัง iPhone iPad Android หรือเครื่องเล่นเกมได้ทันที ไม่ได้ใช้ระบบเขี้ยวล็อกแบบสปริง ที่ต้องเสียเวลาง้างยึดติดกับตัวเครื่อง ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมว่าแบบจุกนี้ใช้งานง่าย ติดง่าย ถอดง่าย แถมยังติดแน่นอีกด้วยครับ ไม่ต้องห่วงว่าพัดลมจะหล่นหรือหลุดง่ายๆ และยังเป็นข้อดีคือสามารถใช้กับอุปกรณ์ที่มีขนาดต่างๆได้สารพัด ไม่ต้องห่วงเรื่องขนาดของเขี้ยวยึดจะไม่พอดี และยังสามารถติดที่ตำแหน่งต่างๆบนตัวอุปกรณ์ได้เลยครับ และที่สำคัญหนึ่งในคุณสมบัติที่ดีมากๆของพัดลมรุ่นนี้คือ มีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิตรงนี้ด้วยครับ ที่จะส่องไปยังอุปกรณ์ที่เราติดพัดลม แล้วแสดงอุณหภูมิให้เราทราบเลยว่า ตอนนี้ iPhone iPad Android เครื่องเล่นเกม หรือกล้องของเรา มีอุณหภูมิเท่าไหร่ ร้อนแค่ไหน เย็นแค่ไหน ตรวจเช็คได้เลยครับ นี่เป็นคุณสมบัติที่เจ๋งมากๆ และหาไม่ค่อยได้ในพัดลมรุ่นอื่นๆทั่วไป เราไปดูวิธีง่ายๆในการใช้งานพัดลมรุ่นนี้กันครับ ในการเปิดและปิดการใช้งาน ให้เพื่อนๆกดปุ่ม power ค้างไว้ หนึ่งถึงสอง วินาที นี่เป็นการออกแบบที่ดีมากครับ ดีกว่าการกดปุ๊บติดปั๊บ ป้องกันเวลาที่เราเก็บพัดลมไว้ในกระเป๋าหรือในขณะพกพา แล้วไปกดถูกปุ่มเปิดใช้งาน เปิดการทำงานของพัดลมโดยไม่รู้ตัวจนแบตหมด ในการจะเปิดหรือปิดการใช้งานต้องกดปุ่มค้างไว้ก่อนครับ โดยเมื่อเปิดใช้งานหน้าจอในการแสดงผลจะสว่างขึ้นมาให้ทราบ พร้อมแสดงข้อมูล สาม รายการสำคัญ เริ่มจากการแสดงสถานะความจุของแบตเตอรี่ ว่าตอนนี้เต็มหรือลดไปแค่ไหน โดยจะแสดงเป็นรูปแบตเตอรี่เหมือนที่เราคุ้นเคยบนสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต สามารถตรวจสอบสถานะแบตเตอรี่ได้ง่ายๆเลยครับ ถัดมาตัวเลข ศูนย์ หนึ่ง และ สอง บอกโหมดการทำงาน โดยโหมดแรกตัวเลข ศูนย์ คือการเปิดเครื่องเปิดพัดลมขึ้นมา แต่ยังไม่ได้เปิดการทำงานของพัดลมนะครับ เช่น การเปิดขึ้นมาเพื่อเช็คสถานะของแบตเตอรี่เฉยๆ แต่ยังไม่ได้ใช้งานอะไร โดยเพื่อนๆสามารถกดปุ่ม power เพื่อสลับเลือกแต่ละโหมดได้ครับ ระหว่างโหมด ศูนย์ โหมด หนึ่ง หรือโหมด สอง โดยเมื่อเลือกโหมดไหนด้านล่างตัวเลขของโหมด จะมีเส้นขีดด้านล่างบอกให้ทราบด้วยครับ ว่าตอนนี้เราเลือกโหมดไหนอยู่ ดูง่ายใช้งานง่ายมาก ในขณะที่เปิดเครื่องอยู่ เมื่อกดปุ่ม power หนึ่งครั้ง เราจะสลับไปยังโหมด หนึ่ง ซึ่งพัดลมจะหมุนด้วยความแรงปกติครับ โดยเมื่อกดปุ่ม power อีกครั้ง พัดลมจะสลับไปที่โหมด สอง โหมดนี้พัดลมจะหมุนเร็วขึ้น ระบายความร้อนได้เร็วขึ้นครับ โดยการระบายความร้อนนี้จะเป็นลักษณะดูดลมจากด้านหน้า เป่าเข้าไปที่ตัวอุปกรณ์ที่เราติดอยู่นะครับ ไม่ได้เป็นการดูดจากด้านล่างขึ้นมา วิธีนี้ทำให้พัดลมสามารถดูดลมจากด้านหน้าที่ไม่มีอะไรบังเกะกะ แล้วเป่าเข้าไปที่ตัวอุปกรณ์ที่เราติดพัดลมอยู่ ช่วยให้การระบายความร้อนทำได้ดีและทำได้เร็วขึ้นด้วยครับ โดยทาง Ulanzi บอกว่าที่แบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราสามารถใช้งานในโหมดหนึ่งที่ความเร็วในการหมุนปกติได้นานถึง แปดสิบห้า นาทีเลยครับ และใช้งานในโหมด สอง ที่พัดลมหมุนเร็วขึ้นได้ต่อเนื่องนานถึง เจ็ดสิบ นาทีเลยทีเดียวครับ เห็นขนาดเล็กๆแบบนี้แต่ใช้งานต่อเนื่องได้นานมากเลยครับ และจากโหมด สอง เมื่อเรากดปุ่ม power อีกครั้ง ก็จะกลับไปที่โหมด ศูนย์ เป็นการเปิดการทำงานของพัดลม แต่ไม่ได้เปิดพัดลมนั่นเองครับ ถัดลงมาด้านล่างจะเป็นตัวเลขแสดงข้อมูลอุณหภูมิที่วัดได้จากเซ็นเซอร์ด้านหลังของพัดลม ที่ส่องไปยังอุปกรณ์ที่เราแปะติดอยู่นั่นเองครับ ถ้าผมลองเอามือมาวางไว้ด้านหลังเซ็นเซอร์ จะเห็นว่าตัวเลขอุณหภูมิเพิ่มขึ้นทันที วัดได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ และเมื่อเอามือออกเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวเลขอุณหภูมิที่วัดได้ก็ปรับลดลงมาเองโดยอัตโนมัติเช่นกัน ยังไม่หมดครับ เมื่อเราเปิดการทำงานขึ้นมาในโหมดศูนย์นี้ ถ้าเราไม่ได้ใช้งานอะไรเป็นเวลาประมาณ สอง นาที เครื่องจะปิดการทำงานของตัวเองโดยอัตโนมัติอีกด้วยครับ เพื่อประหยัดแบตเตอรี่ของตัวพัดลม ไม่ต้องกลัวว่าจะเผลอเปิดค้างไว้จนแบตหมดเลยครับ สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ก็ทำได้ง่ายมากๆ ด้วยการเสียบสาย ยู เอส บี ซี เข้ากับตัวพัดลมเพื่อชาร์จได้ทันที โดยถ้าเพื่อนๆเสียบสายชาร์จในขณะที่เครื่องปิดอยู่ หน้าจอจะเปิดขึ้นมาเพื่อแสดงสถานะการชาร์จให้ทราบด้วยครับ โดยเราสามารถชาร์จไปใช้งานไปด้วยพร้อมกันได้นะครับ แต่วิธีนี้แบตเตอรี่ก็จะเต็มช้าลง เพราะมีการใช้งานไปพร้อมๆกันนั่นเอง เราไปดูวิธีการใช้งานง่ายๆกันเลยครับ อยากระบายความร้อนให้กับอุปกรณ์ต่างๆเมื่อไหร่ ก็ติดพัดลมเข้าไปด้านหลังของเครื่อง แล้วเปิดการทำงานของพัดลมได้เลยครับ จะเลือกโหมดการหมุนของพัดลมที่ความเร็วปกติ หรือความเร็วที่แรงขึ้นก็เลือกได้ การยึดติดก็ทำได้แน่นมากๆครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะตกง่ายๆ รองรับการใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ต่างๆได้สารพัด ไม่จำกัดที่ขนาด ช่วยระบายความร้อนที่เกิดขึ้นในการใช้งานในการเล่นเกมได้ดีเลยครับ ใช้งานได้สะดวกมากๆ เวลาใช้งานก็ไม่ได้เพิ่มน้ำหนักให้กับอุปกรณ์ของเราเลยครับ เพราะตัวอุปกรณ์มีน้ำหนักเพียง ห้าสิบแปด กรัมเท่านั้น ที่สำคัญสามารถเช็คอุณหภูมิของตัวอุปกรณ์ได้ เห็นตัวเลขที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ระบายความร้อนได้เร็ว สามารถใช้งานร่วมกับเคสได้ ติดเข้าไปด้านหลังของเคสได้เลยครับ ติดแน่นไม่หลุดง่าย แต่การถอดเคสแล้วติดเข้าไปด้านหลังเครื่องโดยตรง จะระบายความร้อนได้เร็วและดีกว่าครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นก่อนหน้าที่ตัวเครื่องด้านหลังเป็นอลูมิเนียม ก็สามารถใช้พัดลมจาก Ulanzi รุ่นนี้ได้เช่นกันครับ ติดด้านหลังเครื่องได้แน่น ไม่หลุดออกง่าย แถมยังระบายความร้อนได้เร็วด้วยครับ ใช้งานร่วมกันได้สบายๆ คุ้มค่าเลยครับ และที่สำคัญที่มองข้ามไม่ได้คือ การลดความร้อนของอุปกรณ์ยังช่วยป้องกันแบตเตอรี่ของอุปกรณ์ไม่ให้เสื่อมเร็วขึ้นอีกด้วยครับ เพราะความร้อนเป็นปัจจัยหลักสำคัญที่ทำให้แบตของ iPhone iPad Android หรืออุปกรณ์ต่างๆ เสื่อมเร็วขึ้นนั่นเองครับ Ulanzi Camera Cooling Fan รุ่นนี้ แม้จะออกแบบมาสำหรับกล้องดิจิตอล แต่ก็สามารถเอามาใช้งานกับสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือเครื่องเล่นเกมได้ดีมากๆด้วยครับ ด้วยจุดเด่นที่มีขนาดเล็ก น้ำหนักเบา มีแบตเตอรี่ในตัว ใช้งานง่าย เลือกโหมดความแรงของพัดลมได้ มีหน้าจอในการแสดงผลสะดวกใช้ แถมมีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิให้ตรวจสอบได้ ในแบบที่หาไม่ได้ในพัดลมรุ่นอื่นๆ ติดตั้งได้ง่าย แกะก็ง่าย ไม่ถูกจำกัดด้วยขนาดของก้านยึด เลือกติดที่ตำแหน่งต่างๆได้ตามต้องการ มีแบตเตอรี่ในตัว ไม่ต้องใช้สายให้เกะกะ นี่เป็นพัดลมที่น่าใช้ น่ามีไว้คู่เครื่อง ใช้งานได้สะดวก คุ้มค่า คุ้มราคามากๆ แนะนำเลยครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถดูลิงก์รายละเอียดเพิ่มเติมและลิงก์ในการสั่งซื้อได้ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ รวมถึงคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดของคลิปนี้ได้ครับ ผมไม่ได้เป็นคนขาย ไม่ได้รู้จักกับทางร้านนะครับ ซื้อเอง รีวิวเองครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ